สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนมื้อนี้หล่าพากินพาพี่น้องมากินยำแซลมอนจ้า นี่จ้ะ สีสันแบบสวยงามมากๆเลยพี่น้องจ้าแซลมอนเดี๋ยวอ่าเฮาจะมาเริ่มเฮ็ดอ่ายำแซลมอนกันนะพี่น้องจ้าพริกซอยนะพี่น้อง พริกซอยลงไป ตะไคร้อ่อนซอย หอมแดง ผักซี่ กระเทียมนะพี่น้องหั่นเป็นแว่นๆไป มะนาวจ้ะ มะนาวแป้นเด้อจ้ะเด้อเป็นมะนาวสดมันจะค่อยหอมแซ่บจ้ะ ใส่ไปจักประมาณ หน่วยกว่าๆได้ อืมน้ำลายแตกดีค่ะขนาดจ้ะ ตามด้วยน้ำตาล ผงนัว มักกะใส่บ่มักกะบ่ต้องใส่ น้ำปลา แล้วก็เพิ่มความแซ่บความนัวด้วยน้ำปลาร้าเทพธิดาสองสูตรนี้เด้อพี่น้องเด้อฝาขาวและฝาเหลือง ฝาขาวนี่เป็นอ่า หัวเชื้อนะเข้มข้นจ้ะ ใส่ไปเลย ตามด้วยฝาเหลือง โนงนัวจ้ะ นี่คลุกเข้าให้เข้ากันจ้ะมาที่นี่ อืม น้ำลายค่อยแตกเด้อพี่น้องเด้อ ผักเครื่องเคียงมีเฮากะมีใบสลัดมีแตงกวามีแลดิดแล้วกะมีสตอเด้อพี่น้องเด้อ หอมเข้มข้นนัวอุรัวแท้ๆ ใส่เวลาในการคนแน่ นี่ อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เรื่องกินไว้ใจอีหล่าได้เด้อจ้า อืม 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 แซ่บ แซลมอนละมุน นัวมากๆ สตอจ้ะ อืม กระเทียม อืม แซ่บ นัว หอมสมุนไพรหอมแซลมอน ลงโตมากพี่น้อง บอกเลย ต้องใส่สองสูตรนี้เท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าจะยำแซลมอนปลาร้า สองสูตรนี้อีหล่าการันตีเลยจ้ะ เข้มข้นแซ่บหอมนัวบ่คาวเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจอยากจะลองชิมน้ำปลาร้าแบบอิหล่าพากินยำแซลมอนแบบนี้ ตึงลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้อยู่ใต้คลิปเด้อพี่น้องจ้า อืม สตอ อื้อหือ เหงื่อออก บีบเข้าไปอีก ให้มันหอม แซ่บมาก เรดิต อืม อืม เผ็ดมาก นี่ อื้อหือ อืม ละมุนมาก หน่วยใหญ่บักคักจ้ะ อืม อืม เอาไป คนละคำจ้ะ ใส่มือนี่แหละจ้ะ แซ่บที่สุดแล้ว มือเราเองล้างเองสะอาดเองจ้ะ กินเองพร้อม บอกเลยพี่น้อง ต้องจัดนะ แซลมอนนี่มันเป็นอย่างที่แบบว่าเข้ากับซีฟู้ดไม่พอนะพี่น้อง ต้องลองกับน้ำปลาร้า มันเข้ากันมากพี่น้อง แซลมอนนี่มันจะหอม มันจะมันหวานนะเนาะ พอเติมปลาร้าเข้าไปนะ ละมุนกลมกล่อมนัวแซ่บคักขนาดพี่น้อง ขึ้นเครื่องเลย แนะนำนะจ๊ะ อื้อหือ มันไม่โอเวอร์หรอกพี่น้อง มันบ่มีโอเวอร์หรอก การกินที่อ่า แสดงออกทางสีหน้าและหน้าตานะพี่น้องนะ คนมันมักกิน พอมันแซ่บมันก็สิออกแบบนี้แหละพี่น้อง ถ้าบ่แซ่บหน้าก็สิเป็นอีกแบบหนึ่ง แรดิช อืม อืม ขึ้นคักหน่อยนี่ อืม น้ำยำนี่จัดจ้านมาก อืม คลิปกินโชว์เด้พี่น้อง บ่แม่นคลิป พับผ้า <laughs> พับผ้ามันก็จะ เรียบร้อยนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นคลิปกินโชว์นะพี่น้องนะ หาหาความสุภาพน้อยมาก อ่ะไปนำกันจ้ะ อื้อหือ อืม อืม ลืมเอาบักมะระมา อืม แซ่บแฮง ซดก่อนนะ อื้อหือ เอ้ย ฉ่ำๆจ้ะ อืม กระเทียมจ้ะ อ้าย กระเทียมขึ้นหูดัง อื้อหือ ฟินเวอร์ อืม ฉ่ำมาก อื้อหือ เผ็ด ชิ้นสุดท้ายจ้ะ อืม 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 แซ่บจ้ะ เกลี้ยงพี่น้อง เนี่ยจ้ะพี่น้องจ๋าเป็นเมนูที่แบบว่าเรียกน้ำย่อยได้ดีมากยำแซลมอนปลาร้านะพี่น้องจ๋าผู้ใดอยากแซ่บอยากนัวแบบอิหล่าพากินอิหล่าฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อน้ำปลาร้าเทพธิดาสองสูตรนี้ฝาขาวและฝาเหลืองเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นถ้าผู้ใดสนใจอยากจะลองชิมในรสชาติเดียวกันแบบอิหล่าพากินอิหล่าตึงลิงช่องทางการสั่งซื้อไว้อยู่ใต้คลิปจ้าสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้วสวัสดีจ้า